ฮะ
ได้สั่งการ
มอบอะไรเราไม่ใช่มทหนึ่งมามอบนโยบายอะไร ไม่ใช่มทหนึ่งจะมามอบนโยบายอะไร
ได้มีการเน้นย้ำเรื่องนโยบาย
เห็นมีหลายโผบอกว่าน่าจะเป็นมทหนึ่งเต็งโผเลยนะ
อ๋อเหรอ รอนายกรอนายกว่าครับอ่า วันนี้มาเยี่ยมเยียนกระทรวงมหาดไทยในฐานะเป็น กระทรวงในกำกับที่ดูแลโดยผมรับผิดชอบเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงที่ดูแลสามกระทรวงหลัก คือมหาดไทยกลาโหมและก็ยุติธรรมนะครับ มาเนี่ยก็เพื่อที่จะมาช่วยดูในช่วงที่เป็นรอยต่อระหว่างที่ยังไม่ได้แต่งตั้ง รัฐมนตรีนะครับประเด็นที่ผมมาผมไม่ได้มาให้นโยบาย สี่ประเด็นให้จบในระยะที่กำลังดำเนินการอยู่เรื่องแรกก็คืออยากให้ดำเนินการเพราะกระทรวงมหาดไทยเป็นกระทรวงที่สามารถที่จะ ประสานจากนโยบายถึงประชาชนได้แล้วที่ผ่านมาได้เรียนกับทางมหาดไทยว่ามหาดไทยเป็นความหวังนะครับเป็นหน่วยงานที่จะสามารถดึงนโยบายต่างๆลงไปสู่ประชาชน แต่ยังไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่นักยังมีการ เอ่อเอ่อยังไม่ไม่สามารถทำได้อย่างที่เราคาดหวังนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเรามาตำหนิอะไรกับเจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยและนี่คือเหตุผลที่รัฐบาลจะดึงกระทรวงมหาดไทยมาไว้กับรัฐบาลแล้วก็จะให้ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยทั้งหมดเนี่ยเอานโยบายของรัฐบาลทั้งหมดเนี่ยวันนี้ไปปฏิบัติให้เกิดผลเป็นจริงที่สุดนี่คือเรื่องแรกที่คุย เรื่องที่สองก็คือเรื่องยาเสพติดก็เป็นนโยบายรัฐบาลที่ต้องทำให้เต็มที่นะครับแล้วก็คิดว่าต้องทำได้จะขอเอ็กซเรย์ให้ลงไปในถึงจุดพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็หยิบเอาปัญหานี้นะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าเท่าที่เราไปพบประชาชนเนี่ยเขารู้หมดว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันมีทั้งตำรวจมีทั้งทหารมีทั้งฝ่ายปกครองนะครับก็อยากให้ทั้งสามส่วนนี้เอาจริงเอาจังนะครับ มหาดไทยจะเป็นตัวนำหลักตัวหนึ่งในฐานะเป็นฝ่ายปกครองแล้วก็มีนายอำเภอลงไปถึงผู้ กำนันผู้ใหญ่บ้านและถึงพี่น้องประชาชนข้างล่างโดยตรงนะครับแล้วถ้ารวบรวมได้สามารถจะดำเนินการได้นี่ก็ถ้าเราได้บอกไปแล้วแล้วยังไม่เลิกแล้วยังมีปัญหาเราจะจัดการขั้นเด็ดขาดนะครับ เรื่องที่สามก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้มาชุมนุมนะครับก็เป็นหน้าที่เราอยู่แล้วในการป้องกันแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องที่ไม่ให้เกิดปัญหานะครับก็ให้ยึดหลักตามสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญในการที่จะดูแลหารือนะครับทำความเข้าใจนะครับเพราะนั้นในแง่ของท่านนายอำเภอนะครับซึ่งมีหน่วยสังกัดคุมไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งหมดเนี่ยบอกแล้วว่าให้พยายามทำความเข้าใจเพราะว่าได้วิเคราะห์ให้เห็นแล้วว่าวันนี้บ้านเมืองกำลังวิกฤตเพราะ สภาพสงครามมันเกิดขึ้นทั่วไปวันนี้มีการปิด อ่าวน้ำมันก็จะหายขาดแคลนหรือเพิ่มราคาขึ้นวิกฤตในการเศรษฐกิจประเทศก็จะยิ่งหนักหน่วงขึ้นถ้าเราไม่จัดการในการแก้ปัญหาให้ดีเนี่ย เรื่องนี้มันจะหนักและขณะนี้เราเชื่อว่าสิ่งที่ทางเพื่อนบ้านที่เขาทำงานอยู่เรายืนยันในหลักการเดิมก็คือเราจะเอาวิธีสันติวิธีในการแก้ปัญหาแล้วก็เน้นให้มีการเจรจาทวิภาคีในการแก้ปัญหาส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็ได้ชี้แจงให้ ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยทราบก็คือการประชุมเมื่อบ่ายนี้นะครับเราได้รับทราบจากแถลงการของ ยู เอ็น นะครับกับจากทางสหรัฐเรื่องของการฟอกเงินกับเรื่องของการเป็นแหล่งอาชญากรรมข้ามชาติหรือการเป็น ศูนย์สแกมเมอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วศูนย์เนี้ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับประชาชนทั่วโลก เพราะนั้นจะร่วมมือกันขณะนี้จะตั้งศูนย์นานาชาติในการที่สกัดเรื่องสแกมเมอร์แล้วกระบวนการทั้งหมดจากนี้ไปก็คือเรื่องที่เราเคยทำตั้งแต่สมัยเมียนมาจะมาทำที่นี่ต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่จะ ทำอะไรทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะตัดไฟหรือว่าจะอะไรต่างๆเหมือน Seal Stop Safe ที่ได้ทำไปแล้วก็คือสกัดไม่ให้เกิดกระบวนการที่จะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ยังอยู่นะครับนี่ก็เป็นหน้าที่เราก็ได้บอกว่าให้มหาดไทยเนี่ยช่วยกันและก็สนับสนุนทุกอย่างตรงนี้นะครับ เรื่องอื่นก็เรื่องบริการเรื่องอะไรก็ว่ากันไปตามอย่างที่เป็นแล้วก็รอให้ รัฐมนตรีคนใหม่มาเพื่อที่จะสามารถกำหนดนโยบายแล้วก็ดำเนินการต่อไปครับก็มีภารกิจแค่นี้ที่มาวันนี้
เรื่องม็อบที่เขาดาวกระจายอยู่ในแต่ละจังหวัด เรากังวลอะไรไหมครับ
ก็ถ้าใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญแล้วก็อยู่กับที่กับทาง ไม่ไปก่อให้เกิดความเดือดร้อนใครก็สามารถทำได้ไม่มีปัญหา
อย่างวันที่ยี่สิบแปดนี้ที่เขาจะนัดกันที่กรุงเทพนี่เราได้สั่งการในส่วนของมหาดไทยกำกับอะไรไหม
ก็สั่งการไปแล้วตะกี้ฮะว่าให้ดำเนินการตามกฎหมาย นะครับทำความเข้าใจว่าประเทศกำลังลำบากกำลังจะมีปัญหาการทำให้ประเทศเกิดความว่างเปล่าหรือเกิดการอ่อนแอมันจะเป็นเหยื่อของ คนอื่น ก็ได้ชี้แจงไป
อย่างกรณีที่เราได้ยินข่าวเรื่อง ยู เอ็น มาอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการมองว่าต่างชาติเคียงข้างเราไหม ในการสู้กับ
คนละเรื่องนะคนละเรื่องเราไม่ได้เกี่ยวข้องว่าต่างชาติมาสู้กัมพูชาเรื่อง ยู เอ็น เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสแกมเมอร์เรื่องของการทำคอลเซ็นเตอร์ที่ส่งผลร้ายต่อทั้งคนในประเทศไทยและคนในทั่วโลกเพราะฉะนั้นจึงได้มีการเกิดศูนย์ร่วมกันของทุกทุกทุกหลายๆประเทศที่มีปัญหาเพื่อจะจัดการเรื่องนี้นะครับเพื่อให้มันหมดภัยพิบัติที่สำคัญของโลกอีกอันหนึ่งให้หมดไป
ท่านรองนายกครับเกี่ยวกับประเด็นข้อพิพาทต่างๆที่เราที่กรมมหาดไทยมีอย่างเช่นตัว
โอเค
เขากระโดงเอาพายหรือตัวแบบอ่าอื่นๆเนี่ยมีการหารือในที่ประชุมวันนี้ไหม
ผมผมเป็นรองนายกที่กำกับนะครับมาวันนี้มาพูดเรื่องที่คิดว่าสำคัญในช่วงที่ยังไม่มีรัฐมนตรีว่าการ นะครับเรื่องอื่นๆเนี่ยก็รอรัฐมนตรีว่าการมาแล้วให้เขาว่านะครับ
ครับ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อย่างตอนตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่ามหาดไทยอยู่ในมือของพรรคเพื่อไทยอะค่ะ จะดีกว่าเดิม
ชัดเจนแล้วถูก
ค่ะ จะดีกว่าเดิมยังไงคะสำหรับกระทรวง
รอให้รัฐมนตรีว่าการคนใหม่เข้ามาพูด นะครับ ดีก็คือสิ่งที่ผมพูดไปแล้วก็คือปัญหาสำคัญของรัฐบาลที่ผ่านมาคือการเอานโยบายรัฐบาลลงไปทำงานให้ครบวงจรแต่ที่ผ่านมาตรงนี้มันยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ถึงได้ขอร้อง พูดคุยกับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดแล้วนี่ว่าหน้าที่ในปัจจุบันนี้ยังไงก็ตามไม่ว่ารัฐมนตรีคนใหม่มาเมื่อไหร่ยังไงก็ตามก็คือการเอานโยบายไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลเป็นจริงที่สุด อันนี้ก็จะดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเพราะนโยบายทุกอย่างมันจะถูกฟังก์ชันในการปฏิบัติ โอเคนะครับขอบคุณครับ โอเคขอบคุณมากครับ
อ๋อนึกว่ารัฐมนตรีคนใหม่
ถ้าลองไม่ได้มีเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายไม่มีใช่ไหมครับ
ผมยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเลยจะมาโยกย้ายอะไร
ยังใช่ไหม ไม่รู้ก็ถาม
นี่ถามประหลัดถามเลขารัฐมนตรีฮะ
นึกว่าถือโอกาสเข้ามาเลยในวันนี้ นึกว่าถือโอกาสเข้ามาเลยในวันนี้
โอ้ย
เห็นบอกว่ารู้สึกเหมือนเป็นมทหนึ่งเลยตอนที่เดิน
ไม่ใช่ผมว่ารู้สึกเหมือนตอนที่ผมเคยอยู่เป็นเลขามทหนึ่ง เพราะว่าเข้ามาที่นี่ที่นี่บ้านผมอยู่ที่นี่ตอนเป็นเลขามทหนึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็ยังไม่เคยเข้ามาอีกเลยยี่สิบสองปีมาแล้วเท่านั้นเอง โอเคนะครับ ลาแล้วเจอกัน
เกตเกตเกต นี่เป็นการแถลงข่าวของคุณภูมิธรรมเวชยชัย
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับวันนี้มาที่กระทรวงมหาดไทยในฐานะที่เป็นรองนายกกำกับดูแลกระทรวงมหาดไทยนะครับก็มีการพูดคุยและการมอบนโยบายให้แก่ข้าราชการของสังกัดกระทรวงมหาดไทยทั้งหลายนะครับที่เกี่ยวข้องกับสัดส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยนโยบายที่มอบหมายเนี่ยก็คือมีการพูดถึงในเรื่องของการประสานงานกันระหว่างกระทรวงนะครับมีเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดการดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมที่เห็นต่างทางการเมืองนะครับรวมถึงก็ยืนยันนะครับว่าตัวของ กระทรวงมหาดไทยในการกำกับดูแลของรองนายกเนี่ยซึ่งก็ต้องรอรัฐมนตรีท่านใหม่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่นะครับก็จะมีการดูในหลายๆเรื่องนะครับเชื่อว่าคุณภาพของการทำงานของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ยประสานงานร่วมกับพรรคเพื่อไทยแล้วนะครับที่เป็นรัฐบาลหลักนะครับก็เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันนะครับว่าการทำงานในสังกัด กระทรวงมหาดไทยในในภายใต้การดูแลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องมารอติดตามรับชมกันนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ครับว่ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ